สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงนะครับ นั่นก็คือน้อง WAVE Kun นะครับ ผมว่ามันน่าจะอ่านว่าแบบนี้เนาะ น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ถ้าดูในคอมเนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะค่อนข้างสวยกว่ามือถือเยอะเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าพวก อ่า iPad หรือระบบ iOS เนี่ยจะสวยแบบนี้ไหมนะครับ สำหรับชื่อน้องก็ WAVE Kun เลย ผมอ่านเป็นอย่างนี้เนาะ ก็เป็นคล้ายๆกับเจลลี่ หรือถ้าคนแบบแก่ๆผมก็จะคิดว่ามันเป็นโปลิงนะครับผม แล้วก็มีมงกุฎ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่มาจากทีมแข่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กระดุมนะครับเนาะ หรือ Echo นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็จะลดอีกแค่ประมาณเนี้ย เจ็ดวันแรกเนี่ยมันจะลดนะ แล้วมันก็จะมีแบบอื่นด้วย แต่แบบอื่นเนี่ยเราไม่มีตัวจริงให้ดูว่ามันเดินยังไงเนาะ เราก็จะรีวิวเท่าที่เรามีกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสร้างห้องแล้วลอง อ่า เข้าไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมสร้างไว้แล้วก็พาไปดูแล้วกันว่าตอนมันอยู่ในเกมเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ เวลาน้องอยู่ในเกมเนี่ยน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ลอยไปลอยมาอย่างนี้ เห็นไหม อ่า ค่อนข้างน่ารักเนาะ แต่น้องไม่ค่อยเด้งไปเด้งมาเลย ปกติถ้าน้องอยู่ อ่า ด้านซ้ายมืออ่ะ เออ น้องจะเด้งไปเด้งมาด้วย แต่อันนี้เหมือนน้องจอมอยู่จากข้างล่างนะครับ อืม อาจจะเป็นเพราะตำแหน่งที่นั่งนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับในเกมเนี่ย เอาจริงถ้า <laughs> ถ้าฮันมองเห็นสัตว์เลี้ยงเรานี่บันเทิงเลยนะ แม่งโอ้โห เดี๋ยวนี่มันแมปอะไรวะ แมปฮาโลวีนไม่เคยเจอนะ อ่า มา นี่นะครับ เวลาอยู่ในเกมนะครับ น้องก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ จะเด้งดึงๆนะฮะ ดึงๆเลย แล้วก็จะวิ่งตามติดเราไปนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้สกินพึ่งนะฮะ น้องก็จะวิ่งตามเราไปตราบใดที่เรายังไม่เจอฮันนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาฮันดูนะครับ ว่าถ้าน้องเจอฮันแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ฮันมันไปไหนวะเนี่ย อ่ะมาละใกล้ละ เออ มีแต่วิ่งหนีฮัน เราจะมาดูนะครับว่าเวลาน้องวิ่งหนีฮันเป็นยังไง โอ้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  นี่ครับ เอ้ยน้องตามเราเว้ยเฮ้ย ปกติสัตว์เลี้ยงมันต้องวิ่งหนีนะครับ อันนี้น้องยังอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ โอ้โห เพื่อนเราจังหวะดีมากนะตอนนี้ โอ้โอ้โอ้นะครับ เพราะแมปนี้ผมไม่เคยเห็น น่าจะเป็นแมปช่วงฮาโลวีนนะ โอเค นี่นะครับ โอ้โห เรียบร้อย โอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเล่นเล่นกับคนจริงๆนะน้องมันจะวิ่งตามอย่างนี้ไหมปกติมันจะไม่วิ่งตามนะอันนี้วิ่งตามเลย เออน้องเฝ้านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง WAVE Kun นะครับผม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน เออเหมือนน้องวิ่งตามเราไปตลอดเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ <laughs> ตอนนี้ฮันเหมือนเขาแค้นแล้วบอทแม่งแค้นเราเว้ย ตุบ <laughs> ตีไม่ล่วงอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง WAVE Kun นะใครชอบก็ไปซื้อกันได้นะครับราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทหรือประมาณสี่ร้อยนี่แหละถ้าจำไม่ผิดถ้าเราเติมเอโคนะครับอาจจะเติมตรงกับเกมก็ได้หรือเติมผ่านร้านที่ให้บริการก็ได้นะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ